นต่อไปไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดว่าจะถมน้ำลายลงลานเจดีย์นะ แล้วภิกษุณีนั้นก็เดินเวียนเทียนรอบ ทีนี้ก็มาโดนภิกษุณีคนหนึ่ง ที่ว่าเป็นภิกษุณีผู้ยังไม่หมดกิเลสเดินเหยียบเสลดนั้นเข้า แกนึกในใจว่า ภิกษุณีไหนทำไมมาคายเสลดลงในลานพระพุทธศาสนาผู้สูงสุดแบบนี้ นี่นึกที่แรกนี่ดีนะ เจตนาดีนะนึกว่าการคายเสลดไม่น่ามาคายในลานพระเจดีย์ผู้เราเคารพกราบไหว้กันนี่ แต่เวลาภาคของการปฏิบัติแกปฏิบัติยังไงแกก็ตะโกนออกมาว่าภิกษุณีถ่อยที่ไหนภิกษุณีโสเภณีที่ไหนมาคายเสลดตรงนี้เนี่ย นี่คำพูดที่แกตะโกนออกมานี่แต่เจตนาเราดูเจตนาลึกๆของเขาดีนะภิกษุณีคนนี้ เขาคิดว่าสถานที่แบบนี้ไม่ควรมาคายเสลดกันนะถูกต้องที่สุดเลยไม่ควรทำให้ลานเจดีย์สกปรกในฐานะเป็นพุทธมามกะถูกต้องแล้วในแนวความคิดแต่ในภาคปฏิบัติของเขาเขาก็เอากระดาษมาเช็ดแล้วก็ด่าภิกษุณีผู้คายเสลดตกลงมาตรงนั้นว่าเจ้าภิกษุณีโสเพณีที่ไหนมาคายเสลดตรงนี้นี่อารมณ์โทสะเข้าไปเจือในความหวังดีที่จะเช็ดเสลดนั้นนะแกก็เช็ดเสลดด้วยนะแต่อารมณ์โทสะเข้าไปเจือ แล้วโชคร้ายที่สุดในวันนั้นคือ เจ้าของเสลดนั้นเป็นพระอรหันต์รู้ไหม เจ้าของเสลดนั้นน่ะยายแก่คนนั้นที่บวชเป็นภิกษุณีหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์แล้วกิเลสนั้นเสลดหลักอันนั้นจึงเป็นเสลดที่บริสุทธิ์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเท่ากับแกจ้วงจ่าพระอรหันต์โดยไม่รู้สึกตัว ในภิกษุณีนั้นนะ แล้วแกโดนกรรมมาดูข่าวรับกรรมมาเกิดในยุคของพระพุทธโคดมคือยุคของเราเนี่ย มาเป็นโสเภณี อยู่ในเมืองนั้นนั่นแหละเมืองที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ด้วย มาเป็นหญิงขายตัวเป็นโสเภณี แต่ด้วยบุญที่แกเคยบวชเป็นภิกษุณีในชาติก่อนนู้นนี่ ตอนหลังแกเบื่อแกก็เลยขอบวชในสำนักภิกษุณี ในยุคของพระพุทธเจ้าเรานั่นแหละเข้ามาบวช แล้วแกก็ ปฏิบัติธรรมหลุดพ้นเป็นอรหันต์เหมือนกันนี่บุญส่วนบุญเห็นไหมล่ะ บาปส่วนบาปเห็นไหมล่ะ แกไปเป็นโสเภณีอ่ะแล้วตอนหลังแกก็ระลึกชาติได้ภิกษุณีพระอรหันต์